ฮะ ข้า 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 เจ้าคงไม่ได้มาที่นี่เพื่อลอบสังหารข้าหรอกใช่ไหม จะเป็นไปได้ยังไง ข้าก็แค่จะมานอนกับเจ้า เออ นี่ข้าพูดบ้าอะไรออกไป โอ้ เช่นนั้น เออ เข้ามาสิ <laughs> พี่ใหญ่ ท่านพูดเรื่องแบบนั้นออกมาได้อย่างหน้าตาเฉยได้อย่างไรกัน เร็วๆหน่อย เฮ้อ พรุ่งนี้ข้าต้องรีบตื่นแต่เช้าเพื่อไปเข้าเฝ้านะ เออ เดะเดะเดี๋ยวก่อน เหตุใดเจ้าถึงดูเป็นธรรมชาติขนาดนั้น เจ้าคงจะเคยพบเจอและคุ้นเคยกับสตรีเช่นนี้มามากมายแล้วละสิท่า ข้ากำลังพูดบ้าอะไรอยู่ฟันเนี่ยเฮ้อเหตุใดประเด็นหลักที่ข้าพูดออกมา มันถึงได้ฟังดูเหมือนข้าอิจฉาละฮะ ไม่เคย เมื่อสิบปีก่อน ตั้งแต่ที่ข้ากลับมาจากการเป็นตัวประกัน ข้าก็ไปอาศัยอยู่ในค่ายทหารชายแดน หายากที่จะได้พบเห็นสตรีสักคนหนึ่ง นี่เขากำลังอธิบายอะไรอยู่เนี่ย เหตุใดเขาต้องพูดอย่างกับว่าสามียืนยันความบริสุทธิ์กับภรรยาเช่นนั้นด้วยล่ะ เอ้ย เจ้ากำลังจะได้เป็นภรรยาของข้าแล้ว หากเจ้าอยากจะทำเรื่องอย่างนั้นกับข้า มันก็สมเหตุสมผลแล้ว ข้าไม่ขัดข้องหรอกนะ แต่ แต่ แต่ว่า แต่เมื่อตอนกลางวันเจ้าไม่ได้พูดว่าจะสังเวยเลือดของข้าให้กับธงทหารของเจ้าอยู่หรอกหรือ แถมยังกักบริเวณข้าไว้ในเรือนอีกด้วยฮึม ข้ามีจุดยืนของข้า ตัวตนของเจ้าในตอนนี้เป็นเพียงแค่องค์หญิงแห่งเป่ยหวง หนึ่งเดือนหลังจากนี้หากเจ้าได้แต่งงานกับข้าแล้ว เจ้าจะกลายเป็นองค์หญิงพระชายาแห่งนานหวง เมื่อการแต่งงานสำเร็จลุล่วงลงแล้ว เจ้าถึงจะนับเป็นคนของข้าอย่างแท้จริง และไม่มีผู้ใดสามารถแตะต้องเจ้าได้อีก หากวันหนึ่งเจ้าให้กำเนิดลูกชายของข้าแล้วล่ะก็ อืม หยุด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 ก่อน ดวงชะตายังไม่ทันได้เริ่มเขียนเลย เจ้าจะพูดถึงเรื่องลูกขึ้นมาทำไมเนี่ย ฮะ เออ หล่อจัง ดูเหมือนเจ้าจะพูดสะดังเลยนะ อะ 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 ให้ข้าความจำเสื่อมไปเร็วเถอะ ข้าพูดมากแล้ว แล้วเจ้าล่ะ ยินดีที่จะแต่งงานกับข้าหรือไม่ ข้า เราเพิ่งพบเจอกันครั้งหนึ่งก็เมื่อตอนที่พวกเรายังเด็กๆ แน่ใจหรือว่าเจ้าจะไม่เสียใจ หัวใจเต้นแรงมาก ตอนที่เขาสารภาพรักกับข้า ข้ายังไม่ได้ตอบตกลงเลยนะ เหตุใดเขาถึงข้ามขั้นตอนมาขอแต่งงานกันตรงๆแบบนี้ล่ะ เหตุใดข้าต้องเสียใจด้วย เจ้ามองไม่ออกหรือ ว่าข้าตกหลุมรักเจ้าตั้งแต่แรกพบ เอ๊ะ เจ้า เจ้า เจ้าชอบข้าหรือ ถ้าข้าพูดออกมา เจ้าอาจจะไม่เชื่อ ครั้งแรกที่ข้าได้เห็นเจ้า ข้าก็หลงรักเจ้าไปเสียแล้ว ราวกับว่าข้ารักเจ้ามานานแสนนาน เจ้าว่า เมื่อหนึ่งพันปีก่อน เป็นไปได้ไหมที่พวกเราเคยเป็นคนรักกันมาก่อน ฮะ เอ๊ะ จบสิ้นแล้ว สมองมันหยุดทำงานไปแล้ว ส่วนหัวใจก็กำลังจะตามไป ไม่ต้องรีบร้อน หนทางยังอีกยาวไกล ต่อแต่นี้เจ้าไม่ต้องถูกกักบริเวณในเรือนอีกต่อไปแล้ว ในอนาคตหากเจ้าอยากมาพบข้า ก็สามารถมาพบข้าได้ทุกเมื่อตามที่เจ้าต้องการ นอนเถอะ อย่างไรก็ตาม ชีวิตยังมีเวลาอีกหลายสิบปี เจ้าจะตกหลุมรักข้าตลอดไป เจ้ารู้อะไรไหม ข้ามีความรู้สึกแปลกๆ ดูเหมือนว่าข้าจะรอคอยเจ้ามานานแสนนาน ไม่ใช่แค่สิบปีนี้ แต่เหมือนว่าข้ารอคอยเจ้ามาตั้งแต่ชาติปางก่อน รอให้เจ้ามาชอบข้า เจ้าว่านี่เรียกว่าพรหมลิขิตหรือเปล่า พรหมลิขิตหรือ แต่พรหมลิขิตของข้าในโลกแห่งนี้คือ การสังหารเจ้า ภารกิจที่สี่สำเร็จแล้ว ปล่อยภารกิจที่ห้าเอาชีวิตรอดจากค่ำคืนนี้ไปให้ได้ อืม เสียงดัง ฮะ ท่านพี่ ไม่สิ โฮสต์มีเพียงความรู้สึกไม่มีความทรงจำ เขาจำข้าไม่ได้แล้ว ไม่ถูกต้อง ท่านพี่ของข้าไม่ได้อยู่ที่สำนักจิวฮวาดอกหรือ เหตุใดถึงมาอยู่ในแดนมายาของสิ่งประดิษฐ์วิญญาณพฤกษาได้ล่ะ โย่ สวัสดีขอรับ องค์หญิงใหญ่ ข้ามาที่นี่เพื่อปลิดชีวิตอันไร้ค่าของเจ้านะ แค่เจ้าเนี่ยนะ มีค่าตั้งสามหมื่นตำลึงทองเชียวหรือ ข้ารู้สึกอับอายขายขี้หน้านิดหน่อยที่จะรับเงินจำนวนนี้ อืม เป็นเขา เหตุใดแม้แต่เขาก็มีวรยุทธ์ เหตุใดมีแต่ข้าที่ทะลุมิติมาแล้วกลายเป็นขยะ ข้าเลยอยากฝึกบำเพ็ญเซียนได้จริงๆเลย ถ้าข้ามีพลังวิเศษแล้วก็ข้าจะรวมแดนเหนือและใต้เข้าด้วยกันซะเลยนี่ แล้วข้าก็จะเป็นจักรพรรดินีซะ จะได้ไม่ต้องมานั่งดูพวกผู้ชายตีกันไปมาทั้งวี่ทั้งวันแบบนี้หงุดหงิดชิบหายเลยโว้ยหือหลังจากนี้เมื่อข้าได้ออกจากแดนมายาแล้วข้าจะฝึกฝนอย่างหนักเลยคอยดู จุดประสงค์ของเจ้าคือการทำลายสันติภาพระหว่างดินแดนเหนือและใต้ใช่หรือไม่ บอกมาว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ แล้วข้าจะให้เจ้าตายแบบศพสวยเอง <laughs> ไม่รู้ทำไม ทั้งๆที่คืนนี้ข้าเพิ่งจะเคยเห็นเจ้าเป็นครั้งแรก แต่ข้าก็จะไม่สบอารมณ์เลยวะ ราวกับว่าเจ้าและข้าได้สั่งสมความเกลียดชังมาหลายชั่วอายุคนแล้ว <laughs> บังเอิญจัง ข้าเองก็รู้สึกเช่นนี้เหมือนกัน จะว่าไปในหนังสือต้นฉบับดูเหมือนว่าพี่ชายของข้าจะมีคู่ปรับที่ไม่สามารถจัดการได้อยู่ เป็นใครกันแน่ ควรจะเป็นตี้จิ๋วเฉียนเย่จากหนังสือต้นฉบับไม่ใช่เหรอ นี่พวกท่านหยุดต่อสู้กันได้แล้ว ก่อนที่เรื่องราวของข้าจะจบลง ถ้าพวกเขาตายในแดนมายาแห่งนี้แล้วก็ พวกเขาก็จะตายจริงๆนะ เฮ้อจะปกป้องนางหรือแค่ชั่วคราว หรือจะปกป้องไปตลอดชีวิตล่ะ เจ้าเป็นรัชทายาท เจ้าไม่สามารถอยู่ใกล้นางได้ตลอดทั้งวันหรอกนะ ตราบใดที่นางตาย เปยหวงและนานหวงก็จะกลับมาโกลาหลอีกครั้ง ดวงตานับไม่ถ้วนกำลังจ้องมองนาง ไม่ใช่เพียงแค่ข้าคนเดียวหรอกนะ แล้วพบกันใหม่ นานกงเจิ้ง เขาไปแล้ว เจ้าไม่ได้รับบาดเจ็บ เจ้าเป็นอะไรไป ถ้าข้ามีวรยุทธ์ข้าจะไม่เพียงแค่ยืนดูพวกท่านต่อสู้กัน แต่กลับทำอะไรไม่ได้เช่นนี้ <laughs> ท่านหัวเราะอะไร <laughs> เจ้าเป็นห่วงข้างั้นหรือ ถ้าข้ารู้ก่อนหน้านี้ ข้าน่าจะจงใจแพ้เขาซะ และเจ็บตัวให้มากกว่านี้ เจ้าจะไม่เป็นกังวลมากกว่านี้อีกหรือ ฮะ ฮะ เจ้า นี่ เมื่อกี้นี่มันพล็อตเรื่องโรแมนติกเลยนะ เจ้าหนีออกมากลางคัน ทำไมกันหึ ก่อนหน้านี้เจ้าเคยบอกว่าภารกิจของข้าคือการทำให้เหตุการณ์ขององค์หญิงเมื่อพันปีก่อนสำเร็จทีละขั้นตอนไม่ใช่หรือ ดังนั้นแล้วภารกิจสุดท้ายของข้าคือการตัดสินใจแบบเดียวกันกับองค์หญิงเมื่อพันปีก่อนใช่หรือไม่ นั่นก็คือในคืนวันแต่งงานข้าต้องสังหารองค์รัชทายาทแล้วฆ่าตัวตายตามไป No no เจ้าแค่ต้องฆ่าองค์รัชทายาทเท่านั้น นั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับความซาโดมาโซคิส เจ้าไม่จำเป็นต้องฆ่าตัวตายเพื่อคลายมนต์ดินแดนมายาหรอกนะ และพี่ชายของข้าล่ะ ตราบใดที่เจ้าดำเนินเนื้อเรื่องจนครบจบหมดทุกเรื่องโฮสต์ทั้งหมดจะหลุดพ้นออกจากดินแดนมายาแห่งนี้ ยกเว้น คนที่ตายไปแล้ว กล่าวอีกในก็คือเราอาจติดอยู่ในแดนมายาแห่งนี้ตลอดไปชีวิตแล้วชีวิตเล่า หรือไม่ก็เสียสละยินหนึ่งคนแลกกับปล่อยให้ทุกคนรอดออกไปได้ <laughs> ฮะ อ่ะ องค์หญิงเพคะ เมื่อครู่องค์รัชทายาทเสด็จออกจากพระราชวังพร้อมกองกำลังทหาร เห็นว่าจะออกเดินทางภายในคืนนี้เลยเพคะ ทรงตรัสว่าจะไปปราบปรามโจรเพคะ ว่ากันว่าอันตรายมาก แต่จะไปปราบโจรให้ได้กันล่ะ บ้าไปแล้ว เพิ่งจะกลับมาจากสงครามแท้ๆน่าจะเหนื่อยล้าสะสมมากแล้วสิ แล้วจะไปทำไมอีก เสี่ยวไปได้ยินมาว่าเมื่อครู่นี้หลังจากที่องค์รัชทายาทเสด็จออกจากห้องบรรทมก็ทรงไปเข้าเฝ้าฝ่าบาทในกลางดึก พอออกมาก็มีรับสั่งว่าต้องการทหารเพคะ เห็นว่าฝ่าบาททรงมีพระราชดำรัสว่าหากสามารถสร้างความดีความชอบอันยิ่งใหญ่ได้อีกครั้งฝ่าบาทจะพระราชทานสิ่งประดิษฐ์จิตวิญญาณทองให้เพคะ สิ่งประดิษฐ์จิตวิญญาณทอง ท่านไม่ทราบหรือเพคะ นั่นเป็นสิ่งประดิษฐ์คู่บ้านคู่เมืองที่มีชื่อเสียงในการปกป้องแคว้น ปกติจะกางเขตอาคมครอบทั้งเมืองหลวงเพื่อปกปักรักษา อย่างไรก็ตามหากมนุษย์ธรรมดาสามารถดูดซับมันได้ เขาก็จะเกิดใหม่ สามารถย้ายภูเขาถมทะเลและเพิ่มทักษะไปนับร้อยปี เฮ้อจะปกป้องนางหรือแค่ชั่วคราว หรือจะปกป้องไปตลอดชีวิตล่ะ เจ้าเป็นรัชทายาทเจ้าไม่สามารถอยู่ใกล้นางได้ตลอดทั้งวันหรอกนะ ถ้าข้ามีวรยุทธ์ข้าจะไม่เพียงแค่ยืนดูพวกท่านต่อสู้กัน แต่กลับทำอะไรไม่ได้เช่นนี้ องค์หญิง พระองค์จะออกจากเมืองไม่ได้นะพะยะค่ะ นานกงเจิ้ง ท่านอย่าไปนะ ข้าไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น ข้าเป็นหนี้ท่านไม่ได้อีกแล้ว เมื่อกี้เจ้าได้ยินอะไรไหม เหมือนจะมีใครเรียกชื่อองค์รัชทายาทเลย คืนนี้มีพายุหิมะรุนแรงมาก และข้าก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรทั้งนั้น